เอามาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มคนนี้นะฮะต้องบอกว่าโอ้เป็นปีทองของเขาจริงๆหล่อด้วยเก่งด้วยไมกี้ปณิธาน
โอ้จริง ถูกต้องตลกด้วยนะ หลายอารมณ์มากๆเลยสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะ ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เปิดตัวได้แบบปังมากๆเลยกับละครชุดดวงใจเทวพรหมนะคะ ตอนขวัญฤทัยประกบกับน้องยดานรินยา กระแสตอบรับนี่คือดีมากกลายเป็นคู่จิ้นที่แบบโอ้โหติดพงติดโผแล้วก็แฟนๆเนี่ยหนาแน่นมากๆเลยนะคะส่วนเรื่องที่2เองหนุ่มไมกี้ก็ได้เปลี่ยนบทบาทแบบก้าวกระโดดเลยนะ
โอ้ ครับผม
คือแสดงความสามารถเต็มที่เลยมาประกบกับรุ่นพี่อย่างแมทภีรนีย์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ไมกี้เอ่ยปากนะคะว่ายากสุดๆท้าทายฝีมือการแสดงน้องมากเลยเพราะเอาจริงน้องใหม่มากเลยนะเข้าวงการมาแล้วเจอแบบบทหนักๆละครเรื่องใหญ่ๆหมดเลยพี่เต๋อ
ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาน้องเขาบอกว่าเวลาจะเข้าแต่ละฉากเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเข้ากับนักแสดงคนไหนต้องทำการบ้านหนักตลอดเลยทั้งอ่านบทท่องจำทำแบบนั้นอยู่ซ้ำๆนะครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระคนอื่นนะฮะเพราะด้วยความน้องว่าเป็นน้องใหม่อะเนาะก็มีความกังวลว่าเฮ้ยถ้าเล่นไม่ได้อะแล้วคนอื่นจะต้องมาช้าแล้วมันช้าทั้งกองแบบนี้นะครับอย่างนี้น้องเขาบอกว่าไม่โอเคที่ผ่านมาเนี่ยไมกี้เขาก็บอกว่าอ่ะมีกดดันบ้างแต่ก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าพอแฟนๆได้ชมแล้วก็ชื่นชอบในฐานะนักแสดงไมกี้บอกว่า happy เลย
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์หนุ่มไมกี้กันค่ะ
ตอนนี้ผมเองผมอยากเห็นตัวเองในทีวีที่แบบเป็นนักแสดง ที่ดีอ่ะ ผมอธิบายไม่ได้ว่านักแสดงที่ดีคืออะไรแต่ผมคิดว่ามันจะมีจุดที่ผมรู้ตัวแล้วแหละว่านักแสดงที่ดีต้องเป็นแบบไหนทำงานโดยที่ไม่เป็นภาระคนอื่น ทำงานโดยที่ไม่สามารถ โดยที่สามารถแบบ มีความครีเอทีฟมีความ element อะไรที่มันใส่ลงไปในเนื้องานได้ที่มันจะไม่เป็นภาระหรือว่าไม่ไปแบบ กดดันคนอื่นอะไรเงี้ยผมว่านั่นก็เป็นแบบสิ่งที่ดีแล้วหรือว่าพยายามทำให้มันแบบ คงที่และสม่ำเสมอรุ่นพี่คนอื่นเขาทำงานตรงนี้มาแบบ 20-30 ปีแล้วอะ บางทีเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราไปแบบไม่พร้อมเราไปแบบไม่เตรียมตัวหรือเราไม่เก่งพอ มันเสียเวลาเขาแล้วพูดจริงๆมันเสียเวลาเขา มันไม่อยากทำให้พวกเขาผิดหวังเอางี้ดีกว่าความกดดันมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับในการที่จะพุชตัวเองให้แบบ ไปในอนาคตได้ดีขึ้นอะไร